เอ๊ะ แม่นายเหงื่อออกเต็มเลยอะค่ะ ร้อนมากเหรอคะ
ไม่ได้ครับ
ขอบใจจ้ะขอบใจจ้ะ
เดี๋ยวผมเร่งแอร์ให้นะครับ
เออ แม่คงเผลอนะลูกตั้งเอาไว้สูงไปหน่อย มันก็เลยร้อนแบบนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
หนาวเหรอจ๊ะหนูรัน นี่พีทแม่ว่าตั้งไว้อย่างเดิมเถอะ ดูสิหนูรันน่ะขนลุกไปหมดแล้วนี่ประทินก็พลอยไปด้วย <laughs> คนวัยทองก็อย่างนี้แล้วจ้ะหนูบทมันจะร้อนก็ร้อนขึ้นมาเฉยๆบทจะหนาวมันก็หนาวซะอย่างนั้นแหละ <laughs> ธรรมดา <laughs> เออ แม่อากาศมันร้อนนะลูกแม่ก็เลยขึ้นมาเติมเครื่องสำอางนิดหน่อย มันลบไปหมดแล้วอะลูก <laughs> เดี๋ยวหนูรันก็จะไม่ปลื้มแม่
โอ้แม่ไม่เป็นไรหรอกครับยังไงแม่ก็สวยนะไม่ต้องเติมหรอกเพราะเดี๋ยวผมก็กลับแล้วครับ
อืมได้เห็นว่าที่ลูกสะใภ้แป๊บเดียวเอง
แม่ครับ ผมรักแม่นะครับ
แม่ก็รักลูกจ้ะ <laughs> รักมากด้วย <laughs> แล้วแม่ก็ชอบหนูรันด้วยนะ หนูรันน่ารัก ถ้าลูกอยากจะทำอะไรเนี่ย ลูกก็รีบๆทำนะลูก ชีวิตแม่มันคงอยู่อีกไม่นานนักหรอก
โถแม่ทำไมพูดแบบนั้นล่ะครับ
<laughs> ไม่ละลูกมันเป็นสิ่งที่เราต้องเจอหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกเราต้องยอมรับมันนะลูกนะ <laughs> ชีวิตคนเราไม่อยากนะหรอกนะลูก ถ้าลูกเจอคนที่ใช่ ลูกก็รีบตักตวงความสุขนั้นเอาไว้ซะ รีบแต่งงานกัน แล้วก็มีหลานให้แม่สักคนหนึ่งไวๆนะ แม่จะได้มีความสุขแล้วก็ได้อุ้มหลานหน้าบานเอาสักทีไงลูก <laughs> นะลูกนะ <laughs>
คนที่ถูกความรักทอดทิ้ง จะได้พบรักจริงไหม สิ่งที่ฉันรู้สึกวันนี้มันคือหน้าที่หรือหัวใจ เธอจะใช้เรื่องราวอีกครั้งที่หายไปไหม ที่เข้ามาแปลให้ฉันนั้นเข้าใจ ความหมายของรักได้สักที